ลูกหลานที่รัก ตอนนี้เรื่องราวของมโหสถบัณฑิตก็ผ่านไปแล้ว จบไปหนึ่งเรื่อง เขาจริงหลายเรื่องมาแล้วนะ มาตอนนี้ก็มาคุยกันถึงเรื่องโพธิทัต เป็นอันว่าสมัยนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงบำเพ็ญบารมีในด้านปรมัตถบารมี เกิดเป็นโพโพธิทัตโพธิทัตเห็นจะเป็นนาคเป็นนาคชื่อโพธิทัต ตามตำนานและตามชาดกนะไม่ใช่ตำนาน ชาดกนี่เป็นเรื่องที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสเองในที่ประชุมของสงฆ์ ท่านกล่าวมาว่านานมาแล้วสมัย พระเจ้าพรหมทัตครองเมืองพาราณสี คำว่าชื่อเมืองนี้ลูกหลานที่รักมันก็ซ้ำๆกัน พระองค์ได้ทรงพระราชทานตำแหน่งอุปราชให้แก่ พระราชโอรส แต่ต่อมาภายหลังทรงระแวงพระทัยว่าพระราชโอรสจะชิงพระราชสมบัติ จึงรับสั่งให้เข้ามาเฝ้า แล้วก็ตรัสว่าเจ้าจงออกไปอยู่ประเทศใดประเทศหนึ่งก็ตามใจสมัคร เมื่อสิ้นอายุพ่อแล้วจึงกลับมาครองราชสมบัติสืบต่อไป พระราชโอรสรับกระแสพระบรมราชโองการ แล้วกราบถวายบังคมลาเสด็จดำเนินจนไปถึงแม่น้ำยุมนา ได้สร้างศาลาขึ้นหลังหนึ่ง ระหว่างแม่น้ำยุมนาและทะเลกับภูเขาต่อกัน อาศัยผลไม้เลี้ยงชีพแต่ความจริงนี่พระราชโอรสจะขบฏหรือไม่ขบฏก็ไม่แน่ แต่ว่าพระองค์ก็แทนที่จะจับ กลับทำอย่างนั้นเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดพระราชโอรส ก็ยังมีโอกาสที่จะครองพระราชสมบัติต่อไป ท่านกล่าวว่ามีนางนาคตนหนึ่ง เป็นนาคทะเล สามีตาย เมื่อเห็นนางนาคอื่นๆเขามีสามีอยู่ด้วยก็เกิดความว้าเหว จึงได้ออกจากเที่ยวสืบไปตามชายฝั่งทะเล พบรอยเท้าราชบุตรเข้าจึงสะกดรอยไปจนพบศาลา เวลานั้นราชบุตรไม่อยู่นางนาคเข้าไปในศาลา เห็นเครื่องปูลาดบริขารอื่นๆจึงตั้งข้อสังเกตว่าศาลาหลังนี้น่าจะเป็นที่อยู่ของนักบวชรูปหนึ่ง นางจึงคิดจะทดลองดูว่า เพื่อรู้ว่านักบวชรูปนี้จะบวชด้วยศรัทธาหรือว่า ถ้าบวชด้วยศรัทธาก็จะมีความหนักแน่นไม่ยินดี ในที่นอนที่ตกแต่งแล้วด้วยดีนั่นไหมล่ะ นี่เขามาลองนะ ถ้าบวช ถ้าไม่บวชด้วยศรัทธา ก็จะนอนลงบนที่นอนที่แต่งตกแต่งไว้แล้วดีสวยสวยสดงดงาม แล้วนางจึงจะได้เล้าโลมเอามาเป็นสามีเสียเลย ที่อย่างนี้มันก็ดีเหมือนกันนี่นะ ไม่ต้องลงทุนไปเกี่ยวให้ลำบาก เขามาสมัครนี่มันก็ดีเหมือนกัน แต่หลวงปู่ไม่ไหวนะ ถ้าใครเขาจะเชิญเป็นสามีนี่ไม่ไหว ไม่มีทางสู้แล้ว เพราะว่าเขาก็เสียเสียนานแล้วเรื่องมีผัวมีเมียนี่ นางนาคก็นำเอาดอกไม้เครื่องประดับ และน้ำหอมมาจากนาคพิภพโปรยปลายพรมลงไปในที่นอน เสร็จแล้วก็กลับไป ฝ่ายพระราชบุตรกลับมาตอนเย็น เข้าไปในศาลาเห็นผิดปกติจึงคิดสงนใจ เสวยผลไม้พรางชมไปพราง ข้าที่ตนไม่ได้บวชได้ศรัทธา บรรทมบรรทมหลับตลอดคืนด้วยความพอใจจนพระอาทิตย์ขึ้น ลุกจากที่นอน ยังไม่ทันจะปัดกวาดก็รีบเสด็จไปเข้าป่าหาผลไม้มากินต่อไป ฝ่ายนางนาคไม่เห็นดอกไม้เหี่ยวแห้งก็เข้าไป ฮะเหี่ยวแห้งนะ เดี๋ยวก่อน ฝ่ายนางนาคเมื่อมาเห็นดอกไม้เหี่ยวแห้ง เหี่ยวแห้งไปแล้วก็เข้าใจชัด ว่านักพรตผู้นี้ไม่ใช่นักบวชที่บวชด้วยศรัทธาจริง ยังยินดีในกามารมณ์อยู่มาก เห็นไหม นี่เป็นเครื่องวินิจฉัยนักบวชลูกหลานที่รัก ถ้านักบวชท่านใดยังพอใจในลาภยังพอใจในยศถาบรรดาศักดิ์ นักบวชผู้นั้นยังไม่ใช่นักบวชที่แท้จริง แต่ว่าก็จะไปตำหนิท่านที่มียศถาบรรดาศักดิ์ ทุกองค์เพราะว่าบางองค์ท่านก็รับมาด้วยความจำใจ เพราะมีคนเขาถวายมีคนเขาให้ท่านก็รับรับแล้วก็ไม่ถือตัวไม่ถือตนไม่เมายศถาบรรดาศักดิ์นักบวชประเภทนี้เป็นนักบวชดี ขอลูกหลานที่รักจงสังเกตอาการเขาไว้ ถ้านักบวชผู้ใดยังเมาในลาภสักการะ ยังมีการสะสมทรัพย์สินเป็นของตน แล้วก็ยังเมาในยศถาบรรดาศักดิ์นักบวชประเภทนี้ไม่ไหว้เสียก็ยังดีไหว้แต่มันเสียมือ ถ้านักบวชผู้ใดได้ลาภสักการะมาแล้วทำงานเป็นสาธารณประโยชน์สงเคราะห์คนที่ยากจน สงเคราะห์สถานที่อยู่คืออาคารสถานที่ของสงฆ์ แล้วก็ถ้าได้รับยศมาแล้วก็ไม่ถือยศเป็นสำคัญเดิมเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นเป็นกันเองเสมอ นักบวชผู้นี้ไหว้ได้ไหว้เต็มที่เพราะว่าท่านดี เราเรื่องกันต่อไป นางนาคคิดว่าท่านผู้นี้ยังยินดีด้วยกามารมณ์ ไม่ได้บวชด้วยศรัทธาจึงเก็บเอาของเก่าทิ้งแล้วก็นำของใหม่มาประดับประดาอีก เมื่อเสร็จแล้วก็กลับไป ในวันนั้นพระราชบุตรก็บรรทมบนดอกไม้หลับไปจนรุ่งเช้า ทรงคิดว่าใครหนอมาทำให้เราเช่นนี้ วันนั้นจึงไม่เสด็จไปหาผลไม้ต่อมาก็ไปยืนกำบังอยู่ในที่ไกลๆคือที่ใกล้ศาลาที่พัก ฝ่ายนางนาคก็เตรียมดอกไม้และของหอมมายังศาลานั้นอีก พระราชบุตรเห็นรูปทรงอันงดงามของนางนาคก็เกิดความรักใคร่ เพราะว่าเวลานางนาคที่จะขึ้นมานี่เขาแปลงเป็นคนนะ นาคนี่เป็นนาคพิเศษไม่ใช่งูธรรมดา เขามีเครื่องทิพย์เป็นที่อยู่ คือหมายถึงว่าคนที่มีมีบุญบารมีแต่ว่าบุญมันน้อยไป อย่างพญาเอกรปัตตนาคราช พญาเอกรปัตตนาคราชนี่เคยบวชเป็นพระ จำพรรษาเจริญกรรมฐานมาอยู่สองหมื่นปี อยู่ใกล้ทะเล วันหนึ่งลงไปอาบน้ำเห็นเรือสำเภาแล่นมา เห็นไอ้ลมมันอ่อนเรือสำเภาแล่นช้าๆ พระลมอ่อน แต่ใคร่น้ำมันยาวเพราะเรือสำเภาไม่ได้ขึ้นคานนาน ท่านก็โผล่ไปเกาะตะไคร่น้ำ เรือสำเภาก็ลากตัวท่านไปตัวท่านมีน้ำหนักตะไคร่น้ำมันก็หลุด โทษเพราะพรากของเขียวเห็นไหม โทษเพราะพรากของเขียวให้หลุดจากพื้นที่โดยการเล่น ท่านไม่มีโอกาสที่แสดงอาบัติเป็นอาบัติปาจิตตี โทษเพียงเท่านี้แทนที่ท่านจำพรรษารักษาศีลมานานที่จะเกิดเป็นเทวดาหรือพรหม ท่านก็ต้องกลับไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานคือเป็นพญานาคแต่ว่ามีวิมานเป็นทิพย์มีทุกสิ่งทุกอย่างเป็นทิพย์ รูปร่างของท่านเหมือนกับตะไคร่น้ำจึงมีนามว่าพญาเอกปัตตนาคราช นี่นางนาคตัวนี้ก็มีสภาพเหมือนกัน เห็นไหมลูกหลานที่รักพระนี่ เป็นได้พรากของเขียวเพื่อเล่นเท่านั้นก็เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ถึงแม้ว่าจะมีที่ประสมบัติตัวเองก็เป็นสัตว์เดรัจฉาน แต่พระดายย่าวัดไม่มีไม่มีโทษมีคุณเพราะว่าทำวัดให้สะอาด ทำความมั่นคงให้เกิดกับสถานที่อย่างนี้เป็นการดี พอนางนาคเข้าไปในศาลาขณะที่กำลังจะประดับและตกแต่งพื้นที่ที่นอนนั้น พระราชบุตรก็ย่องเข้าไปแล้วก็ถามว่าเจ้าชื่ออะไร นางนาคจึงตอบว่าฉันชื่อว่านาคมาลวิกาเจ้าค่ะ พระราชบุตรจึงได้ถามว่ามีสามีแล้วหรือยัง ขณะนางนาคก็ตอบว่าขณะนี้ดิฉันเป็นไม้เจ้าค่ะกำลังอยากจะหาผัวไอ้ความจริงหนังสือก็ไม่บอกว่าอย่างนั้นนะนะ หลวงปู่ต่อเอง เธอตอบว่าขณะนี้ดิฉันเป็นไม้เจ้าค่ะ แล้วท่านล่ะเจ้าค่ะ เดิมอยู่ที่ไหนแล้วก็ชื่ออะไร พระราชโอรส ดาบท ดาบทจำเป็น จึงได้ตรัสว่าเราเป็นโอรสของพระเจ้าพรหมทัตทำไมจึงได้เที่ยว มาอย่างนี้เรา ท่านตอบนะ ท่านตอบว่าเรานี่เป็นโอรสของพระเจ้าพรหมทัต แล้วเจ้าทำไมเจ้าจึงได้เที่ยวมาในที่นี้เราอยากจะทราบ นางนาคก็ตอบว่าดิฉันเห็นเพื่อนเขามีสามีกินอยู่ด้วยกันมีความสุข ก็รู้สึกว่าเวอยากจะได้สามีบ้าง จึงเที่ยวมาแสวงหาอยู่เช่นนี้คืออยากจะได้ผัวเจ้าค่ะ ว่ากันง่ายๆ ท่านราชดาบทจำเป็นที่ได้กล่าวว่าดูก่อนนางผู้เจริญ ถ้ากันนั้นก็ดีแล้วเราเองก็ไม่ได้บทด้วยศรัทธา พระราชบิดาขับไล่ให้มาอยู่ที่นี่เรายินดีที่จะเป็นสามีของเจ้าโอ้มาสะดวกจริงๆนะ เราทั้งสองจะอยู่ด้วยกันณที่นี้ต่อไปนางนาคก็ตกลงโอ้โหไม่ง่ายจริงๆสะดวกสะดวก อย่างนี้หวานเจ๋วไม่ต้องสืบประวัติกัน ความจริงการสืบประวัติก็ไม่มีประโยชน์ความประสงค์มีอย่างเดียวคือกามารมณ์ ขอไปนะลูกหลานที่รัก หลวงปู่เป็นหวัด หลวงปู่ไม่มีเวลาพักผ่อน มันเหนื่อยตลอดปี ไอ้โรคที่มันจะเพิ่งมีก็ มันก็เลยไม่รู้จักหายก็ช่างมันไปไรนะ อะไรก็ตามถ้าจะเป็นประโยชน์กับลูกกับหลานหลวงปู่นะอายุเหลือน้อยแล้ว ถ้าจะหวงชีวิตไว้จะพักผ่อนก็ไม่เกิดประโยชน์ถึงเวลามันก็ตาย เป็นอนุว่า ทั้งสองตกลงกันแล้วนะนางนางนาคก็ยอมตกลงมันก็ง่ายดี อยู่ด้วยกันสองคนเนี่ยเขาเรียกวิวาเหาะวิวาผี นี่มันแต่ว่าวิวาประเภทนี้เขาเรียกว่าวิวาจำเป็น คือต่างคนต่างจำเป็นคนหนึ่งมาหาแสวงหาสามีด้วยจำเป็นเพื่ออยากจะได้ อีกคนก็บวชด้วยจำเป็น เมื่อต่างคนต่างตกลงกันได้ก็โอเคเป็นสามีภรรยากันตั้งแต่เวลานั้นเป็นต้นไป ต่อตามมานานาควิกาก็ประสูติพระโอรสองค์หนึ่งชื่อว่า สาครพรหมทัต มีลูกขึ้นมานะให้ชื่อว่าสาครพรหมทัตพรหมทัตนั้นเป็นเชื้อสายเดิมของสามี สาครนี่หมายถึงแม่น้ำ หมายความว่าเจ้าเด็กคนนี้มันก็เกิดในระหว่างคนบนบกกับคนในน้ำ เพราะว่าประสูติที่ฝั่งแม่น้ำ ครั้นต่อมาก็ประสูติที่ใดองค์หนึ่งมีชื่อว่า สมุทชา พระประสูติที่ริมฝั่งมหาสมุทรให้แม่น้ำนี่ก็หมายความเป็นแม่น้ำลำคลองที่อยู่ภายใน สมุทรที่มหาสมุทรคือเป็นทะเลใหญ่ ให้ชื่อตามกระแสนั้นเป็นนิมิต ต่อมามีพรานป่าชาวเมืองพาราณสีคนหนึ่ง ท่องเที่ยวมาจนถึงที่ศาลานั้น พระราชบุตรจัดการต้อนรับพรานป่าจำพระราชบุตรได้จึงขออาศัยอยู่สองสามวัน และทูลลากลับไปเมืองพาราณสี พอดีพระเจ้ากรุงพาราณสีสวรรคต ผู้อำมาตย์ก็ได้จัดการปลงพระศพเสร็จแล้วจึงประชุมปรึกษา จึงประชุมปรึกษากันว่า พระราชสมบัติขาดกษัตริย์ปกครองจะดำรงอยู่ไม่ได้ พระราชบุตรก็ไม่ทราบว่าอยู่ที่ใด จะมีพระชนอยู่หรือไม่ก็ไม่ทราบ ขณะที่อำมาตย์ปรึกษากันอยู่นั้นก็พอดีพานพรานป่ากลับไปถึงพระนคร จึงเข้าไปเล่าเรื่องที่ตนได้พบพระราชบุตรให้อำมาตย์ฟัง บรรดาอำมาตย์จึงได้รางวัลให้พาไปเฝ้าพระราชบุตรแล้วก็ทูลเชิญให้ครองราชสมบัติต่อพระราชบิดา ฝ่ายพระราชบุตรใคร่จะรู้ใจนางนาครวิกา จึงเข้าไปหาแล้วแจ้งเรื่องให้ฟังพร้อมกับชักชวนนางไปด้วย นางนาครวิกาจึงได้ตอบว่าน้องจะไปเมืองพาราณสีกับพี่อาทินถามว่าน้องจะไปเมืองไปเมืองพาราณสีกับพี่หรือไม่ นางนาครวิกาก็ตอบว่าหม่อมฉันไม่กล้าตามเสด็จไปพระเจ้าค่ะ พระสวามีจึงถามว่าเป็นเพราะเหตุใด เธอก็ตอบว่าเพราะหม่อมฉันเป็นชาตินาคมีพิษร้าย มักจะฉุนเฉียว เมื่อมีเหตุเล็กน้อยมากระทบกระเทือนใจก็มักจะโกรธ การอยู่ร่วมกับหญิงหลายคนที่ร่วมผัวเดียวกัน เป็นเรื่องหนักใจมาก ถ้าหม่อมฉันได้เห็นหรือได้ยินเหตุการณ์ ที่ทำให้โกรธแล้วก็อาจจะ โกรธแล้วนะหากหม่อมฉันโกรธ และถลึงตาดูก็จะพากันย่อยยับไปหมด ด้วยเหตุนี้แหละหม่อมฉันจึงไม่กล้าตามเสด็จไปพระเจ้าค่ะ นี่ความจริงเหตุผลนางนาครวิกานี่ลูกหลานที่รัก ก็น่าจะรับฟังไว้ว่าเราควรจะรู้ตัวเรา ว่าเราเหมาะสมกับสถานที่ใด ไอ้การที่จะไปโยโยโยกันน่ะทั้งๆที่เราไม่เคยทำงานแม้แต่เป็นเสมียน เราคิดว่าจะทำอะไรนะมันคิดได้แต่ทำจริงๆแล้วมันลำบาก เพราะประสบการณ์มันมีมาก และความจริงพระราชโอรสของพระเจ้าพาราณสีนี่ก็น่าสรรเสริญ เมื่อพระราชบิดาให้ออกจากเมืองท่านก็ออก แทนที่จะมาซ่องสมผู้คนเพื่อแย่งสมบัติจากพระราชบิดาก็ไม่ควรทำฉะนั้นเหตุผลของคนสองคนนี้ลูกหลานที่รัก ฟังแล้วก็จงอย่าฟังแต่เรื่องเอาเหตุผลของคนสองคนนี้มาเป็นเครื่องปฏิบัติ เพราะสองคนนี้เป็นคนดีทั้งคู่ พระราชโอรสก็มีความกตัญญูรู้คุณบิดามารดา ไม่กล้ากระทำสิ่งที่ไม่สมควร สำหรับนางนาครวีกาก็รู้จักปัญญาใช้พิจารณาจริยาของตน ว่าตนเองเนี่ยเป็นคนเลือดร้อน ตามธรรมดาพระราชาต้องมีบริวารมากมีสตรีมากอาจจะมีเมียมาก ถ้าดีไม่ดีถ้าเธอไม่ชอบใจเพียงแค่ถลึงตาอย่างเดียวพวกนั้นก็จะตายไปตามๆกัน นางจึงคิดว่านางไม่สมควรจะไปอยู่ร่วมกับบุคคลทั้งหลายเหล่านั้น นี่เราต้องใช้ปัญญาแบบนี้นะ อย่าทำอะไรตามใจคิด จงทดลองถ้าเราจะคิดว่าเราจะทำงานใหญ่ปกครองประเทศ ก็ลองปกครองคนในบ้านของเราดูก่อน ถ้าเราจะติว่าคนที่ทำเขาทำงานบริหารงานทั่วประเทศไม่ดี เราก็ยังดูในห้องนอนของเราว่าไอ้ห้องนอนของเรามันเล็กนิดเดียวมันเรียบร้อยตลอดทุกเวลาหรือเปล่า ถ้าห้องนอนของเรายังรุงรังไม่เรียบร้อยก็อย่าไปติคนอื่นเขา เพราะแค่ห้องนอนเล็กนิดเดียวเรายังทำให้เรียบร้อยไม่ได้ฉันใด แต่การปกครองคนทั้งทั่วประเทศจะทำให้เรียบร้อยตามใจเรานึกเนี่ยมันไม่ได้ สิ่งที่หนักที่สุดไม่ใช่วัตถุ ที่เราจะต้องหนักใจที่สุดก็คือกำลังใจของคน เรื่องคนนี่คบยาก เอาใจยากต่อหน้ามาพรับรับหลังตะโก บางทีต่อหน้าคนใดที่ประจบสอพร มาใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นบุคคลคนนั้นลูกหลานที่รัก จงลงหมายเหตุไว้ก่อนว่าเขาคือคนชั่ว ถ้าคนดีนี่เขาเอางานเป็นสำคัญไม่ใช่การประจบสอพลอเป็นสำคัญ ต่อไปลูกหลานจะต้องเป็นเป็นผู้บริหารประเทศ จงจำไว้ให้ดีว่าคนดีนี่ไม่มีการประจบ เขาถืองานเป็นสำคัญพิจารณาผลงานเป็นใหญ่ ถ้ารับราชการก็ต้องทำราชการให้ดีตามหน้าที่ของตน จะเป็นข้าราชการทรชนอยากจะได้เงินเดือนขึ้นอยากจะได้ยศถาบรรดาศักดิ์แต่งานไม่ทำเราจงมีความรู้สึกไว้เสมอว่าเรารับราชการนี้เราเป็นลูกจ้างของราษฎร ราษฎรที่ก็หาเช้ากินค่ำบางทีภาษีก่อนที่จะต้องเสียเข้ามาต้องหยิบต้องยืมเขา ต้องเป็นหนี้เข้ามาเขาอุตส่าห์ให้เราเข้ามา เราเป็นลูกจ้างเขาเรามีความสุขกว่าเจ้านาย และก็จงทำงานทุกอย่างด้วยความซื่อสัตย์สุจริตคิดดีพูดดีทำดีตามระเบียบวินัยทรงไว้ซึ่งความยุติธรรม คือทรงพรหมวิหารสี่มีความรักมีความสงสาร ไม่อิจฉาริษยาใครมีความอดทน อดทนอุเบกขาเนี่ยกลั้นใจถ้าอะไรไม่ชอบใจนิ่งไว้ก่อนอย่าเพิ่งวู่วาม และจงละความชั่วสี่ประการคือฉันทาคติลำเอียงเพราะความรัก โทสาคติลำเอียงเพราะความโกรธ โมหคติลำเอียงเพราะความหลงภยาคติลำเอียงเพราะความกลัว อันนี้หลวงปู่จะยังไม่อธิบายอธิบายมันจะยาวไปทำใจได้อย่างนี้เราเป็นคนดี ข้าราชการที่เลวก็เพราะว่าไม่ทรงคุณธรรมสี่ประการเบื้องต้น และก็ไม่ละเว้นความชั่วสี่ประการเบื้องหลังเขาจึงเป็นข้าราชการเลว เป็นคนที่ควรจะเก็บเสียด้วยอำนาจของสันติ เวลานี้เป็นเวลาที่ประเทศชาติเราจะก้าวเข้าไปสู่ความเจริญ ช่วยกันเก็บคนชั่วเสียหมดแต่ว่าอย่าฆ่านะ อย่าทำลายชีวิตอย่าตัดกำลังของประเทศ วิธีเก็บก็เก็บด้วยสันติวิธี ดูตัวอย่างมหาตมะคันธี สมัยที่อังกฤษทองครองประเทศ ของประเทศอินเดีย มหาตมะคันธีท่านต่อสู้ด้วยสันติวิธีคือเอาความดีเข้าสู่ และวิธีนี้ถ้ามีโอกาสเราจะคุยกันมันเป็นเรื่องไม่ยาก เอากันจริงๆเสียพักเดียวประเดี๋ยวก็ราบคาบข้าราชการชั่วก็หมดตัวไป เพราะว่าไม่ไม่ว่าใครทั้งหมดก็รักฐานะรักชีวิตเหมือนกัน คุยกันต่อไปพระราชบุตรเฝ้าวิงวอนอยู่อีกวันหนึ่ง แต่นางนาควิกาก็ไม่ยอมไป นางทูลว่าบุตรและธิดาของหม่อมฉันทั้งสอง เป็นเชื้อชาติมนุษย์เช่นพระองค์ หากจะทรงเมตตาหม่อมฉันแล้วก็ขอได้ทรงโปรด ถนอมเลี้ยงดูไว้ให้จงดี เพราะว่าบุตรทั้งสองสืบเนื่องมาจากพืชทางน้ำทางธาตุน้ำ เป็นชาติละเอียดอ่อน แล้วก็ถูกลมถูกแดดในระหว่างทางอาจจะสิ้นชีวิตได้ ขอให้พระองค์ทรงพระกรุณาให้คนขุด เรือขังน้ำให้เต็ม ให้ลูกทั้งสองลงเล่นในเรือใน ลงเล่นใน ลงเล่นในลำเรือขณะที่เดินทางเรือก็มีน้ำนะ เมื่อถึงพระนครแล้วก็ขอให้ขุดสระโปกรณีสำหรับลูกจะได้ลงเล่น เมื่อพระองค์ทรงทำได้ดังนี้ลูกทั้งสองจะได้ไม่ลำบาก เมื่อทูลดังนี้แล้วก็มอบลูกทั้งสองด้วยน้ำตาอาบหน้า ร้องไห้คร่ำครวญแล้วก็หายไปในนาคพิภพลงไปใต้ดิน ฝ่ายพระราชบุตรทรงโสมนัสอย่างแสนสุดสุดแสนนะ เสด็จไปหาพวกอมาตย์บรรดาอมาตย์ทั้งปวงจะได้พร้อมกันอภิเษกพระราชบุตรณที่นั้น ครั้นเสร็จแล้วก็ทูลเชิญเสด็จกลับพระนคร พระราชบุตรจึงสั่งให้ขุดสระให้ขุดเรือยกขึ้นวางบนเกวียนสมัยนั้นไม่มีรถใช้เกวียนตักน้ำใส่ให้เต็ม แล้วก็ และลอยดอกไม้ต่างๆให้ราชบุตรและราชธิดาลงเล่นตามสบาย อมาตย์รับปฏิบัติตามรับสั่งทุกประการเมื่อถึงพระนครแล้วก็ตรัสสั่งให้ขุดสระโปกรณี สำหรับเป็นที่เล่นสำราญของพระราชบุตรและพระราชธิดา ตามที่นางนาควิกาทูลมาทุกประการแล้วก็ทำตามนี้ ตอนนี้เรามาพบเต่าฉลาด ที่แล้วมาเราพบนาคอยากได้ผัว ตอนนี้ท่านกล่าวว่าเต่าฉลาด นี่เราฟังชาดกลูกหลานที่รัก ฟังแล้วก็จงอย่าฟังแต่เรื่องเต่าฉลาดนี่คนจะพูดก็ไม่ได้มากเพราะมีเวลาเหลือสามนาที เป็นกล่าวว่าวันหนึ่ง ในน้ำไหลในเมื่อในเมื่อเมื่อน้ำไหลเข้าสระโปกรณี มีเต่าตัวหนึ่งตามเข้าไปด้วย คันหาทางออกไม่ได้จึงได้ดำลงไปอยู่ในสระก้นสระ ใช่ไหม เวลาที่พระราชกุมารและราชกุมารีเล่นน้ำก็โผล่ขึ้นมาดู ทำให้ทั้งสองพระองค์ตกตกพระทัยกลัว ที่พากันขึ้นไปเฝ้าพระราชบิดา พระราชบิดาจึงรับสั่งขึงข่ายจับเต่าตัวนั้นมา พระราชโอรส และพระราชธิดาทั้งสองเห็นเข้าก็จำได้ จึงได้ส่งทำเนียงเสียงเอ็ดอึงว่าเจ้านี่แหละที่เป็นปีศาจร้ายเห็นเต่าเป็นปีศาจไปซะแล้ว พระราชบิดาจึงรับสั่งให้ลงโทษเต่านั้นให้หนัก วิธีลงโทษทำยังไงนี่สนุกนะวิธีลงโทษนี่นะ จึงปรึกษาผู้อมาตย์ผู้อมาตย์จึงปรึกษากันว่าจะลงโทษเจ้าเต่าตัวนี้อย่างไรมันจึงจะดี ถือว่าเป็นการลงโทษที่หนักที่สุด บางคนก็ว่าควรจะจับเต่าตัวนี้หงายขึ้นแล้วก็เผาไฟเอาสิพวกนี้ยังขี้เหล้าชอบ บางคนก็บอกว่าควรจะจับเต่าตัวนี้ใส่ครกแล้วโขลกตำให้ละเอียด บางคนก็ว่าควรจะใส่กระทะต้ม อำมาตย์คนหนึ่งเป็นคนเป็นโรคกลัวน้ำไม่ใช่หมาบ้านะเป็นคนกลัวน้ำว่ายน้ำไม่เป็น เขาพูดกันแบบนั้นเจ้าเต่าทำตาปริบปริบปริบนะ ที่บอกว่าเอาเอามาจับเผาไฟเถอะเจ้าเต่าก็นึกเออกูตายแน่แล้วว่ะ ไอ้เผาไฟนี่ไปไม่รอดตายแน่ตายแน่ บางคนใส่ครกโขลกไอ้เต่าก็เสร็จกระดองกูแข็งไม่ไหวแล้วโขลกไปโขลกมาก็กระดองละเอียด บางคนก็บอกว่าใส่กระทะต้มโอ้โหอีกคราวนี้เต่าบอกเสร็จ มันร้อนแบบนี้ทนไม่ไหว พอดีเจ้าหมายคนหนึ่งเป็นคนกลัวน้ำเพราะว่ายน้ำไม่เป็นก็จะเสนอว่าควรเอาอย่างนี้ดีกว่า เอาไปทิ้งในน้ำบนที่มีวังน้ำลึกๆนะ ที่แม่น้ำยุวนา มันจะได้พินาศไปในวังน้ำนั้นมันจมน้ำตายมันว่ายไม่ขึ้นหรอกทำโทษอย่างนี้ดีกว่าอย่างอื่นทั้งหมด เพราะว่าจะได้เป็นการทรมานมัน ให้การจะโขลกเดี๋ยวก็ตายไฟเผาเดี๋ยวก็ตาย ทำอย่างอื่นเดี๋ยวก็ตายต้มเดี๋ยวก็ตายทำอย่างนี้ให้มันสำลักน้ำตายมันจะได้สมน้ำหน้าที่มันย่องเข้ามาในที่หวงห้าม เป็นอวตารว่าไงลูกหลานที่รัก เจ้าเต่าว่ายังไงเจ้าเต่ามันพูดได้แต่วันนี้ยังไม่พูดเพราะเวลามันหมด สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาลูกหลานก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแต่แก่ท่านเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุทุกคนที่เมตตาให้เวลา และก็จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและลูกหลานที่รักสวัสดี